Do Kwon นะครับ ออกมารายงานนะ ว่าเขาเนี่ยโดนฟ้อง และการฟ้องครั้งนี้มีข้อผูกพันกับหลายๆกลุ่มหลายๆองค์กรด้วย ข่าวนี้ตั้งใจที่จะปิดบังอะไรนะครับ เกี่ยวกับ LUNA Classic LUNA Classic จะขึ้นต่อหรือไม่ เบื้องหลังใช้ข่าวนี้เนื่องจากอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
ด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ทาง LUNA หรือ TERRA นะครับ ก็โดนข้อหาใหญ่ๆนะครับ อีกหนึ่งกระทงนะครับ คือเรื่องของการปกปิดข้อมูลจากนักลงทุนนะครับ ที่จะตัดสินใจในการลงทุนของ LUNA หรือ TERRA รวมถึงสถานภาพของบริษัทนะครับ ณ ขณะที่มีการหลุดเพกนะครับ อันเนี้ยทางศาลนะครับ เขาก็มีการยื่นเรื่องตรงนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็เป็นการจดบันทึกของ TERRA ด้วยนะครับ ผ่านช่องทางต่างๆนะครับ ผ่านในตัวข่าว ฉะนั้นตอนนี้ Do Kwon นะครับ แล้วก็ Terraform Labs เนี่ย ก็โดนอีกหนึ่งข้อหาคือขายหลักทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียน เป็นข้อหาแบบเดียวกับ XRP กับ Binance เลยนะครับ ซึ่งข่าวนี้ทำไมถึงมีการออกมาโพสต์ณตอนนี้นะครับ และอะไรเป็นนัยยะเรื่องเกี่ยวกับราคาของ LUNA Classic กับ Luna 2.0 ที่ยังซ่อนไว้อยู่ตอนนี้นะครับ ที่ไม่ยอมให้ LUNA Classic เนี่ยราคามันกลับขึ้นไปได้ เนื่องจากตอนนี้ราคาของ LUNA นะครับ ได้ลดลงประมาณ 91% เนาะนะครับ และ 99.7% ตามลำดับของคดีฟ้องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็TFL อ่ะเขาก็ต้องจ้างทนายนะครับ มาสู้คดีนี้แหละนะครับ ก็อันนี้เป็นแค่การบันทึกนะ แต่ว่าเบื้องหลังอ่ะในศาลก็เหมือนกับไม่ค่อย active อะไรเท่าไหร่นะครับ เหมือนเป็นข่าวเขียนมากกว่านะ เพื่อจะทำลายราคาของ LUNA ทั้งสองตัวนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับก็ดูจากตรงนี้นะครับ ในเรื่องของคดีฟ้องเนี่ยก็เรื่องของการยื่นเอกสารนะครับแล้วก็เรื่องของการขายสินทรัพย์ที่ไม่จดทะเบียน แล้วก็การปกปิดข้อมูลก่อนที่จะมีการล่มสลายนะครับ คือไม่มีการสื่อสารกับชุมชนนั่นแหละนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้ TERRA นะครับ Form Lab เนี่ยโดนณขณะนี้นะครับ แล้วก็มีบริษัทอื่นๆด้วยและองค์กรอื่นๆพ่วงเข้าไปด้วยนะครับ ที่จะโดนคดีด้วยเหมือนกันคือ Jump Crypto Jump Trading Republic Capital Republic Maximal นะครับ แล้วก็ Tribe Capital Definance Capital นะครับ แล้วก็ Definance Technology นะครับ แล้วก็ GSR Market Three Arrow Capital Nicholas Partis ก็โดนหลายอย่างนะครับ ก็หลายองค์กรเลยนะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Terra Form Lab นะครับ โดนไปนะครับ ก็ สิ่งที่โฮเว่นะครับ ได้อธิบายเนาะ ว่า ทาง Terraform Lab เนี่ยนะครับ ไม่มีการยื่นคำร้องต่อ SEC ด้วย และคดียังอ้างว่าสมาชิก Luna Foundation Guard นะครับ เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรก็จัดขึ้นเพื่อปกป้องโทเค็นของตัวเอง นะครับ และก็มีการ ปกปิดนะครับ เรื่องของข้อมูล นะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลเท็จเรื่องของความรวยของตัวเอง ความมั่งคั่งของตัวเองแหละนะครับ ว่าบริษัทไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยปรับตัวไม่ทันนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะได้เงินคืนอย่างรวดเร็ว ก็มีหลายคดีเลยนะครับ แล้วก็มีการบันทึกเอาไว้นะครับ และเบื้องหลังการบันทึกเนี่ย ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งนะครับ คือไม่ต้องการให้ Luna Classic ตอนนี้ ราคาขึ้นไปเร็วเกินไปณเวลาวันที่กำหนดประมาณหลังวันที่ 26 นะครับทำไมช่วงนี้ Do Kwon ถึงพยายามที่จะตรึงราคาของ Luna พวกนี้เอาไว้นะครับ ส่วนหนึ่งอาจจากข้อมูลนะครับ ตอนนี้ที่เราพอหาได้เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของการเผาแหละของ Luna Classic นะครับ มีการข่าวเรื่องของการเผาเนี่ยมามากพอสมควรเลย เป็นข่าวกาวนะมาจากต้นทางนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ Luna Classic ว่าจะมีการเผา นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดที่เขาได้รับนะครับจำนวนเหรียญนะครับ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มมีการเผาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าเขาจะมีการรายงานผลว่าอะไร ก็มีการพูดถึงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ burn เนี่ย ก็จะมีการ burn 1.2% นะครับ ที่จะเป็นค่าภาษีแหละนะครับ แล้วก็เรื่องของ governance control นะครับ คือ ก็ต้องให้ 1.2% เขาก็มีการจัดสรรปันส่วนนะครับ ให้กับทาง Dev นะครับต่างๆ ให้กับทาง ผู้เข้ามาร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับ ตามข้อมูลเงื่อนไขลองไปติดตามข่าวเก่าๆได้นะครับ เขาก็บอกว่าจะมีการ burn แน่ๆนะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตอย่างแน่นอนนะอะไรข้อมูลนะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้แหละนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะ ที่ได้รับชมในข้อมูลตรงนี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Cryptocurrency Community แล้วมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือLUNA นะครับ กลุ่ม LUNA ทักมาที่เพจได้เลยนะครับ เรามี1สปอนเซอร์นะครับ ชื่อบริษัท MyStar สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจได้นะครับ เพราะว่าบริษัทนี้นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขนะ ลองสอบถามข้อมูลตามนี้แหละนะครับ แล้วก็สนใจก็เงื่อนไขก็ง่ายๆนะครับ คุณมีหน้าร้านมีทีวีอยู่หน้าร้านนะครับ เราก็ไฟล์มาจำแหละ แต่ต้องติดต่อผ่านบริษัทก่อนนะครับ สนใจในการลงทุนก็ทักเข้ามาที่เพจละกันนะครับ เราก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุน ควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราหวังว่า LUNA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
XT.com เป็นกระดานแลกเปลี่ยนมีหลากหลายบริการผ่านแอปพลิเคชัน 1 ตัว สามารถสร้างรายได้ผ่านหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเทรดแบบ spot 500 กว่าสกุลเงิน เหรียญหลากหลายประเภท รวมถึงโปรเจกต์เหรียญต้นน้ำอีกมากมาย การเทรดแบบ ETF การเทรดแบบ Margin การเทรดแบบ future อยากฝากดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยสูงๆ สามารถฝากได้ทั้งระยะสั้น ระยะยาว Saving หรือ Staking รวมถึงมีเรื่องของ NFT สามารถเข้าไปสร้างรายได้ผ่าน NFT ผ่านช่องทางของแอป xt.com มีบริการแบบ P2P สามารถที่จะชำระเงินผ่านบัตรเดบิต ผ่านบัตรเครดิต ผ่านช่องทางทางออนไลน์ที่เป็นเครือข่ายกับ xt.com สามารถซื้อคริปโตผ่านช่องทางของบัตรเครดิต บัตรเดบิต และช่องทางออนไลน์ได้เลย บริการครบเครื่อง